สวัสดีครับทุกคนพบกับผม iix FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า The Hospital นะครับ เป็นเกมแนวในโรงพยาบาลในเรื่องราว story นะครับ ซึ่งว่าพี่ยังไม่ได้เคยเล่นนะครับ จะขออะไรปรับอันนี้ก่อนเสียงเอฟเฟกต์หรืออะไรปรับให้หมด ปรับให้หมด โอเค เพื่อความมันน่ากลัวอะไรหน่อยๆนะครับ มันดังเกินไปแล้ว เป็นเกมแนว story แต่จะมีเสียงสะดุ้งกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากไม่มีอะไรก็งั้นก็มาเริ่มเกมกันเลย บอกว่ากรุณาใส่หูฟัง โอเค พี่ใส่อยู่ คุณต้องการที่จะต้องปรับอ่าความความเงาความมืดหรือไม่หรือไม่ แนะนำให้พี่เป็นสำหรับเฉพาะ gaming นะครับ ที่จะมองเห็นที่สำหรับให้แฟนเกมนะครับ เราเอาแค่เออส่วนส่วนเท่านี้ก็พอแล้ว โอเค ให้มันแฟนเกม อือฮึอือฮึอือฮึพี่จะไปอ่านนะครับ โอเค เอาดูก่อน โอเค ลุกออกมาแล้ว โอเค am up อือฮึ How am I up on my freezing โอเค อือฮึ ให้ใช้เดิน Double A S D อือฮึ การจะ save auto อัตโนมัติ อ่า คุณ แต่คุณห้ามต้องการ save เกมที่จะ คุณจะออก โอเค
Okay.
อือฮึห้องล็อก วิ่งไม่ได้ด้วย ขออภัย อือฮึ โต๊ะนั่นมันไม่ได้มีสำหรับรับชม อือฮึ อือฮึ ทีวียังไม่ยังไม่เปิด โอเค เปิดไฟไม่ได้ อ้าว อ่ะ ผู้หญิงนี่นะ What the fuck เฮ้ย เจออะไรไม่รู้ ผู้หญิงใช่ไหม How is everybody body อือฮึ ทุกคนไปไหน อือฮึ เดี๋ยวลองไปดูเช็คบ้างดีกว่า ล็อก โอเค ล็อกสินะ โอ้ ล็อก แม่เจ้า อืม ล็อกเหรอ โอ้ย ล็อกหมดเลย วิ่งไม่ได้ด้วย what the what the hell อือฮึ ไฟก็ไม่มี เออ จริงด้วยไฟฉายไม่ได้มีนี่นะ ไอ้นั่นมันทางออกลืม อืม เดี๋ยวลองไปดู อ้าวล็อกนี่นะลืม บอกว่า อือฮึ มันต้องมีอะไรที่มีกุญแจ ใช่ปะ ลืม ไม่มีอ่ะ กุญแจไม่มี แล้วไปไปตรงไหนได้อ่ะ อือฮึ อุ้ย What what's that โอ้ เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ ว้าว ไหนล่ะ สาบาน สาบาน เอาล็อก โอ้ อือฮึ น่าจะต้อง อันนี้แล้วนะ โอเค อืมไม่สดชื่นเลย ขออภัยนะครับ พี่อาจจะปรับ ปรับความมืดหน่อยนะครับเพราะ สปอยแฟนเกมนะครับ อ่าเจมิด ขออภัยนะครับมันมืด Oh my god โอเค มันมืดหน่อย อือฮึ รู้สึกว่าห้องมันล็อก เอ๊ะ ล็อก มันล็อกอะ เสียงใครเคาะประตู โอเค let's see อะ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว ดูก่อน มันมี มันมีเศษอะไรอะ What? อุ้ย อุ้ย อ่ะ โอเค อือฮึ โอเค โอ้ ล็อก แน่ใจนะไม่มีอะไร เดี๋ยวไปอีกห้องนึง อืม ดูมันเหมือนเปิดไฟไว้นะ เฮ้ย โอ้ โอ้ ว้าว อ้าวล็อก เออลืมไปว่า ห้องห้องอื่นๆมันก็ล็อกลืมครับขอโทษ ไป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  story ก็จะนานซะด้วย โอ้โหอยู่ในมืดอีกแล้ว ดูหน่อยสิ ล็อกครับ เพราะ อืม โอ้ใคร อุ้ย อุ้ยอยู่ดีๆปิดประตู มันล็อก โอเค ดูสิ ห้องนี้ก็ล็อก โอเคไปห้องนึงก็ได้ อืม โอเคเฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงนี่นะลืม ผมเจอผู้หญิง ก็ใช่อยู่นะครับ ล็อก What the fuck เฮ้ย ย เปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง What is this? เดี๋ยวฮูฮัลโหล อะไรครับเนี่ย โอ้ What? อุ้ย อืม อืม เดี๋ยวลองถามเขาก่อนนะครับ อือฮึ อืม เออต้องต้องถามดีๆก่อนนะครับ ไอโทนี่ What does he want? นะ ไอเดีย Really happy อ๋อฮอ ผมจะไปเป็นบ้า อือฮึ โอเค นะ I number อืม อือฮึ อือฮึ เฮ้ย ประตู โอเค เดี๋ยวจะไปเปิด เฮ้ย โอเค story โอ้ สภาพห้อง อือฮึ นี่มันคือสถานที่อะไร โอ้โห สภาพ ไม่โอเคเลย เดี๋ยว ล็อก ล็อก โอเค ไปห้องนี้ก็ได้ ครับไปอีกห้องหนึ่ง โอ้โห สภาพเดิมเอ้ย เจอศพ ล็อก I dead body อือฮึ อือฮึ เจอศพ เจอศพนะครับ ห้องนี้ ล็อก ห้องนี้ ล็อก ไป ยังไงอะ ล็อกอะ อ๋อ สะดุ้งเลย โอเค โอเค not not been happy โโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงผู้หญิง อย่าเพิ่งนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งจับสแกนตอนนี้ What the fuck เอออืม โอเค โอเค โอ้ ล็อกหมดเลย งั้นก็เดินต่อไปแล้วกัน อืม ไม่ค่อยจะเจออะไรแล้วครับอ๋อนะ อืมต้องแก้ไขกว่านี้นะครับ พอตอนเวลาโผล่ที่จะมีเสียง ไม่ใช่ ต้องห้องนี้แน่นอน เชื่อเหลือเชื่อ อ่ะ เปิดไม่ได้ โอ้ย มันก็มืดแท้ โอ้ my god โอ้ย มองไม่เห็นอะมืดอะมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่ โอ้นะ โอ้ god เอ่อ why why dare you do it? Why dare you is to go like this? อือฮึโอ้เออจำได้จำได้ โอ้โห มืดเลย ไปต่อแล้วกัน เสียวอยู่ เสียวอยู่ ไม่ใช่ครับ จับสแกน ขออภัยนะครับ ทุกคนก็กลัวอยู่อ๋อ What What the fuck นะ What do you want from me? อืมเออ I'm never I'm not going to let you go. Um Is that what is it talking about? ขออภัยยังไม่ขอขออภัยนะครับ ยังไม่เก่งอังกฤษเอออุ้ยโอ้เฮ้ยอย่างงี้ก็ได้เหรอ โอ้โหมาเจอห้องเดิม โอเค I I am back and my home my rooms. How dare I get here นะ โอเค โอ้ย อืม โอ้ย โอเค จบแล้ว เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub What the fuck เอ้ย โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครจะใกล้ใครที่จะใกล้สอบแล้วก็พยายามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย